บอลใหม่ของทีมครับ เขาเพิ่งมาวันนี้วันแรก <laughs> ดูแท็กติกเลี้ยงลูกครับ เขาเลี้ยงลูกอยู่บนมือ <laughs> ยังไม่เห็นหน้าครับ ยังไม่มีใครเห็นหน้าเขา เลี้ยงนี่ เร็ว
เดี๋ยวก็ให้แรงดีนะ
เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเนี่ย ใครไม่รู้คน
ซ้อมหมดเลยนะรักบี้โหดที่สุด หน้าแล้วอยู่เลยร้อย
กัปตันครับกัปตัน
บาสบอลแล้วก็กีฬาเล่นบาสอยู่ มาที่กันไหนไหนอย่างเงี้ย รักบี้โคตรโหดเลย ร่างกายมันฮะ
ตลอดนะ แท็กตลอด
มันซ้อมมันซ้อมอ่ะ หนักสุดที่บอกซ้อม
ดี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 
ไอ้อะไรว่ายางรถนะ ยางรถยิ่งไหวนี่
ลาก
ฮะวิ่งวิ่งเข้าสนามเอ้ยยางรถมีสองเส้นกับเส้นนี้
ลาก วิ่งลาก
บางคนเจอรถไถ รถ
รถไถวิ่งไหวเหรอ
ว่าไอ้ตัวสกรรมนะที่เข้าสกรรม
สวัสดีครับดาราดังขอสัมภาษณ์หนะครับ
ไถเล็กยังไม่ไถยังมีไถน่ะ
<laughs>